สนับสนุนโดยโค้กหาดทิพย์ โอ้ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยนัดอิงไว้ที่สงขลาก็ยังไม่มาหรือว่าจะมาไม่ถูกก็ไม่รู้โหอิงไปเดินเล่นถนนนางงามเดินเล่นนู่นเดินเล่นนี่รอจนโอ้โหไม่รู้จะรอยังไงแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนดีของพี่รอพี่นานไหม
โอ้โหก็นานมากๆอะ
มาตั้งแต่กี่โมง
โหมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ก็ยังเช้าอยู่
<laughs> นี่สงสัยอย่างนี้นะสงสัยโมโหหิว
ใช
เดี๋ยว่จะพาไปกินเย็นตาโฟเย็นตาโฟร้านนี้นะพี่อะไปกินมาเมื่อปีที่แล้วตอนวันพ่อเขาแจกฟรี
โอ
เขาให้คนไปกินฟรีเขาทำมาหลายปีแล้ว6-7
้
ปีแล้วนะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สงขลานี่แหละ
โอ้โอเคอย่างนั้นเราไม่ไกลเลยเนาะไปไปไปกินกัน
ไปเดี๋ยวพาไปกินจะได้ไม่หิวมากไงไป
จนมาวันนี้ที่ฝนตกบนทุ่งนาเขียวขจี สลับและม้วนเศษหมู่แมกไม้เพื่อ set me free รู้ไหมว่าตอนนี้ฉันวุ่นวายเพียงอยากหลบออกมาจากมุมที่โหดร้าย
ผมชื่อนายประพันธ์ฉลวยธนาพรนะครับชื่อเล่นชื่อเฮียไก่ เป็นเจ้าของร้านเจ๊เช็งเย็นตาโฟจุดเด่นก็คือเย็นตาโฟเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟที่ส่วนมากลูกค้าจะ ไม่ต้องปรุงทานได้เลย นั้นสังเกตว่าลูกค้าที่มาทานเนี่ยจะชิมก่อนปรุง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีอีกคือเส้นปลาโฟ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยไม่มีใครทำซึ่งเอาเนื้อปลาทำเป็นเส้นแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวร้านที่ร้านจะไม่ใส่ผงชูรสแต่เปิดร้านมาก็ไม่เคยใส่เลยคือที่ร้านที่จะขายดีสุดก็คือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แล้วก็ตามมาด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาน้ำใส แล้วก็มีอันหนึ่งก็คือหนังปลาแซลมอน ซึ่งเนี่ยหนังปลาแซลมอนเราจะมาทอดเองทำเองหมดธรรมดาเนี่ย45พิเศษ50ส่วนถ้าเป็นเส้นปลาเนี่ยมันทำจากเนื้อปลาซึ่งวัตถุดิบเนี่ยมันจะแพงกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วไปก็จะเป็น60พิเศษ65จริงๆแล้วเกี๊ยวปลาเนี่ยมาจากของญาติๆที่สุราษฎร์แล้วเขาก็บอกว่าที่สุราษฎร์เวลาสมัยก่อนพระเทพเสด็จสุราษฎร์เนี่ย ทุกมหาดเล็กจะมาซื้อที่ร้านไปเสวยนี่พอเรารู้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่ได้เข้าไปรับใช้ท่านก็คือเวลาส่งเสด็จเนี่ยเราจะใส่เกี๊ยว ปลาเส้นปลาลูกชิ้นปลาทั้งหมดเนี่ยแพ็คใส่กล่องโฟมเพื่อไปเสวยในวัง อย่างเช่นแม่องค์โสมเนี่ยมาท่านก็จะชอบทานเส้นปลาโฟ แม่องค์โสมที่ท่านมาทานนี่ก็ ท่านพอท่านทานเสร็จจะร้องเพลงให้ฟังแล้วผู้ติดตามบอกว่าถ้าไปร้านไหนร้องเพลงให้ฟังแสดงว่าร้านนั้นอาหารถูกปาก ที่ร้านจะเปิด9 โมงเช้าเปิดบริการ9 โมงเช้า แล้วก็ปิดประมาณ 16 นาฬิกาแต่ถ้าบางทีลูกติดพันลูกค้าก็อาจจะเป็น 16 นาฬิกาจุด30 น.อะไรก็ว่าไปฮะ จะหยุดทุกวันจันทร์พิกัดเนี่ยอยู่ข้างๆคลองจัตุรัสคลองขวาง หรือใกล้แยกวัดเลียบมาได้สองทางสองซ้ายขวาเลย ฮะเลขที่ 27/1 ถนนไทรบุรีตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ครับก็เชิญนะฮะที่นี่จะเป็นวัตถุดิบเนี่ยสมมติเราที่วัตถุดิบที่ทำเนี่ยคือทำมาจากเราทำกันเองโดยที่ไม่มีวางขายในท้องตลาดฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจในคุณภาพของเราเรียนเชิญฮะมาแวะมาใช้บริการครับยินดีต้อนรับอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณครับ
If you need somebody, call my name. If you want somebody, just call my name.
มาแล้วน้องอิงสั่งอะไรน้องอิง
ใช่ของอิงเป็น ยำเย็นตาโฟค่ะ
ยำเย็นตาโฟต้มยำ
ต้มยำเย็นตาโฟ
เส้นหมี่ต้มยำของน้องอิงจะมีปลากรอบด้วย
ใช่ หนังปลาแซลมอนกรอบ
ของพี่เป็นเส้นปลานี่
อืม
กินแล้วจะต้องไม่อ้วนแต่ถ้ากินสองถ้วยก็อ้วนเหมือนกัน
โอ้เส้นปลา
แล้วก็โหลูกชิ้น
ลูกใหญ่จังเลยค่ะ
ลูกใหญ่มากมีปลาหมึกมีอันนี้เป็นเกี๊ยวปลาอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนนางเอก
ใช่เป็นนางเอกของเรื่องเลยค่ะ
แต่จริงๆแล้ว อร่อยทุกอย่างแต่ละอย่างอะค่ะทำเองหมดเลยนะ
ใช่
เด็ดกว่านั้นนะคุณ
อะไรคะ
ร้านเนี้ยไม่ใส่ผงชูรส
โอ้หายากนะคะร้านที่ไม่ใส่
น่าไม่ใส่ผงชูรสไม่เท่าไหร่นะคะอยากเอากลับบ้านไปฝากคนที่บ้านคุณขา ใส่ถ้วยกระดาษนะจ๊ะ
ว้าว
ไม่ได้ใส่โฟมนะจ๊ะโนโฟม
รักโลก
รักโลกรักตัวเรารักคนกิน
ใช่
งั้นเราไปกินเลยไหม
กินเลย
เดินมาเลยให้เพลินใจ ฟังเพลินเพลินให้หัวใจละเฮย Born in the house T-Bone in the house Born in the house T-Bone in the house.
คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะเวียนมาชิมก๋วยเตี๋ยว
เย็นตาโฟของเจ๊เช็ง
ใช่ โดยเฉพาะเส้นปลานะอันเนี้ยแนะนำเลยอร่อยมากๆ กินแล้วไม่อ้วนด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ที่สำคัญร้านนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ no foam ด้วยนะจ๊ะ
โอ้แล้วก็ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ ลองแวะเวียนมาชิมกันดูนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้หยุดทุกวันจันทร์แล้วก็เปิดตั้งแต่เวลา
ใช่
9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น วันนี้นะคะเราก็มีกระเป๋าน่ารักน่ารักจากโค้กหาดทิพย์มอบให้ด้วยค่ะ
เย้
อ้ออีกนิดนึง ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่เส้นถนนไซบุรีสายกลางค่ะขี่มาเลยก่อนจะถึงวัดเลียบนะคะ ก็จะเจออยู่ตรงคลองขวางนี่แหละนะคะ ร้านสีเขียวๆแวะกันมานะคะ
ค่ะ หาไม่ยากเลยค่ะ
ใช่วันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย
บาย
Skanking time. Soul time.